ไม้สี่ตัว ไม้สี่ตัว
เก็บไม้สี่ตัว
เออกูรีแม่งอ่ะไม่เล่นละ
เหรอเหรอครับพี่พี่ครับ พี่ครับ พี่พี่เล่นไม้สี่เลยครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษ
เดี๋ยวไปลองเซ็งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอ่ะมันมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
เรือนจัด
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำหยีมาแล้วมึงเด็กกับแม่มึงเด็กหยีแม่มึงใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็นแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอ้สัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหายแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ไป